สวัสดีครับเพื่อนๆชาว NBS ทุกท่านนะฮะวันนี้แอดมินก็จะมาจัดสเปคราคา สี่หมื่น บาท โดยใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะเอามาจัดให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าประสิทธิภาพจะดีแค่ไหน และองค์ประกอบภายในมันจะเจ๋งขนาดไหนกันนะครับ สเปคที่จัดเอาไว้ในวันนี้นะครับ เริ่มด้วย ซี พี ยู นะครับ AMD Ryzen เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผมตามมาด้วย Mainboard ASRock Fatal1ty นะครับ บี สี่ห้าศูนย์ นั้นเป็นรุ่นรองหน่อยแต่เข้า overclock ได้นะ ตัวนี้เป็น Gaming ไอ ที เอ็กซ์ เอ ซี บอร์ดตัวเล็กนั่นเอง การ์ดจอแน่นอนครับ เป็น GALAX RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ ซิก นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เป็นการ์ดที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับผมราคาแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเหล่าๆนี้นะครับ ส่วนแรมที่ใช้นะครับเป็น Corsair Vengeance Pro อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก กิกะไบต์ นะครับ บัส สามพัน ถัดมาเป็น SSD Kingston นั่นเองนะครับ ยู วี สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ กิกะไบต์ และตามด้วย Power Supply Thermaltake ToughPower Grand นะครับ อาร์ จี บี แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ราคาแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สเปคทั้งหมดนี้นะฮะ รวมกันแล้วอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สเปคนี้นะครับ จะแปะเอาไว้อยู่ด้านใต้ภาพใต้คลิปนั่นเองนะครับ ยังไงใครชอบก็คลิกเข้าไปดูกันได้นะครับผม โอเค อันนี้คือสเปคที่จัดมาในวันนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าเวลาที่เล่นเกมแล้วนะครับ จะลื่นแค่ไหน แล้วก็ frame rate จะได้ขนาดไหนครับ ทีนี้เรามาดูนะครับรายละเอียดของตัวการ์ดกันก่อนนะครับ ตัวนี้การ์ดจอนะครับเป็น NVIDIA GeForce RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ผมก็ จี พี ยู เป็น ที ยู หนึ่งศูนย์หก ตามปกตินะครับ โดยที่นะครับสิ่งที่ปรับเข้ามาก็คือ Shader นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ จะไปเท่ากับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมากกว่าในส่วนของ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นั่นเองนะครับผม ส่วน Memory ที่ใช้นะครับเป็น จี ดี ดี อาร์ ซิก นะครับผมจาก Samsung ตัวนี้แบน Bus Width นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต ซึ่งจะน้อยกว่าในส่วนของที่เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นั่นเองนะครับ แต่ว่าใช้เป็น จี ดี ดี อาร์ หก นะ bandwidth มันก็เลยสูงกว่าตรงนี้นะครับ bandwidth อยู่ที่ สามร้อยสามสิบหก กิกะไบต์ per sec ซึ่งมากกว่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวสเปคนะครับ ตัว จี พี ยู clock อยู่ที่ หนึ่งสามหกห้า นะครับ แล้วก็ตัว Boost Clock ไปที่ หนึ่งหกแปดศูนย์ นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ตัวสเปคนะฮะ Memory อะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น่าจะนะครับ หลายฝ่ายก็บอกว่าความแรงนะครับ เหนือกว่า หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันได้ตามนั้นจริงหรือเปล่า โอเคครับ กับเกมนี้นะครับ Resident Evil ทู Remake นะครับ ตัวนี้เป็น One Shot นะฮะ ที่รีบเล่นรีบเลิกนะครับ <laughs> ก็ลองมาดูกันนะครับ ว่าเราตั้งค่าอะไรไปบ้างนะ ก็ในส่วนของตัวกราฟิกนะครับ ก็เป็น Full เอช ดี นะครับ ส่วนอื่นๆ เราก็จะตั้งเป็นแบบก็ High ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีตัว Anti Aliasing เนี่ยเราเปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ไว้นะครับผม ส่วน Texture อะไรต่างๆ ก็จะเป็น High นะก็มี Medium ปนๆมามั่งก็คือเป็นค่า Default แหละ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่า frame rate ได้ที่เท่าไหร่อ่ะหลังจากตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปสู่การเล่นเกมกันดีกว่านะครับอ่ะมาดูหน้าตาท่าทางกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ การ control นะก็คงต้องบอกว่าก็คล้ายๆกับเกม อ่าคล้ายๆกับเกมทั่วๆไปนะครับที่เป็นเกม action นะที่เราเล่นกันอยู่นะครับเขาก็จะบอก tutorial ก่อนนะครับว่าโอเค ว่าเวลาคุณเล่นคุณทำอะไรบ้างอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับสำหรับวินก็เองเมาส์ค่อนข้างจะวืดวาดไปหน่อยนะอ่ะโอเค ออกมาออกมานะครับก็จะมีเหมือนเป็นอะไรล่ะเป็น mission ย่อยๆให้นะครับ ว่าจะต้องทำอะไรตายได้นะครับตายได้ทุกครั้งตายได้ทุกขณะตายได้ทุกเวลานะครับแต่ว่าคุณก็จะฟื้นมาใหม่แล้วเพื่อที่จะเล่นต่อนะครับอนุญาตให้ตายได้รัวๆนะครับสำหรับเกมนี้ เราก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ frame rate ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่นะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยถึงประมาณสองร้อยเฟรมนะครับ คือภาพค่อนข้างจะสวยเมื่อกี้เราอาจจะตั้งไปแล้วไม่ อ่าโอเค เราอาจจะตั้งไว้ที่ ไม่ได้ถือว่าบางส่วนยังเป็น medium อยู่นั่นแหละนะฮะมันอาจจะทำให้ไม่ได้กินสเปคมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวเกมก็ไม่ได้หนักโหดอะไรมากมายนะ แต่เข้าไปทางไหนกันล่ะ
ลงไปข้างล่างครับ
ลงไปข้างล่างใช่ไหม
ลงไปข้างล่างประตูซ้ายสุด
โอเค โอเคเรามุดเข้ามาในห้องห้องหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ยังไม่ละความพยายามที่จะวิ่งนะฮะส่วนใหญ่จะวิ่ง กลัวเกมมันเสร็จเร็วจบเร็วหรือไงเนี่ยนะฮะ มีเสียงอะไรป๊อกคืดป๊อกคืดมานะฮะ frame rate ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหก อายโดนไปแล้วอาย
ยิงพี่ยิงใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
มันยากจริงนะ
ไปเลยครับไม่ต้อง
สำหรับ Resident Evil ทู นะครับ Remake ตัวนี้เป็น One Shot นะสำหรับตัวเกมเองเนี่ยก็ภาพค่อนข้างจะสวยแสงสะท้อนอะไรก็ดีนะครับผมภาพออกมาเอ็นตัว Engine ก็ถือว่าใช้ได้แหละดูสนุกขึ้นนะครับผม frame rate อยู่ที่ราวหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปถึงหนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบ frame per sec นะครับในการตั้งค่า High และ Medium ปนๆกันนะ โอเคสำหรับเกมนี้ คอเกมที่เล่นนะครับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ ถือว่าทำได้สบายๆครับลื่นๆเลย อีกเกมหนึ่งนะครับก็คือ PUBG นั่นเองนะครับก็เป็นเกมที่หลายคนยังเล่นกันอยู่สนุกสนานเลยทีเดียวนะฮะสำหรับในเกมวันนี้นะครับกับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ เนี่ยนะครับเราตั้งค่าเอาไว้เป็น Ultra ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นค่ามาตรฐานที่เขาจัดมาให้นะครับผม frame rate ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบ frame per sec นะครับเดี๋ยวเราวิ่งออกไปดูข้างนอกแล้วกันว่าเวลาเจอกับอะไรต่างๆที่มันเคลื่อนไหวเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ frame rate ขยับตัวบ้างหรือเปล่านะครับก็ frame rate ยังได้อยู่ที่ เก้าสิบ กว่าๆ frame per sec นะครับถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเกมเกมนี้นะโอ้เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยก็ลื่นอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นอ่าเรียกว่า Optimize มาดีเหมือนกันนะครับแต่เชื่อว่าถ้าได้ driver ตัวใหม่ๆจาก NVIDIA นะออกมาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะในความคิด ซึ่งแต่ตอนนี้ก็ลื่นแล้วแหละนะครับน่าจะลื่นพอสำหรับการเล่นแบบ โฟร์ เค ซะด้วยซ้ำนะฮะขนาดมีนะครับตัว Object อะไรต่างๆเยอะนะต้นไม้ใบหญ้ารวมถึงหิมะด้วยนะครับผมสิ่งต่างๆขยับอยู่ตลอดนะก็ยังได้ frame rate อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อย frame per sec เลยทีเดียวนะครับถ้าแหมใครอยากจะลองที่เป็นแบบ โฟร์ เค ก็ได้นะน่าจะได้อยู่ frame rate น่าจะ drop ลงมาอยู่บ้างนะครับอยู่ที่อาจจะอยู่ที่ราวๆสัก ห้าหกสิบ นะครับผมแต่ว่าได้ภาพที่สวยขึ้นแน่นอนโอเคอันนี้สำหรับนะครับสำหรับ PUBG นะแพนให้ดูกันโดยรอบๆนะครับให้ดูแบบสวยๆนะฮะภาพที่ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะโอเคสำหรับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ หนึ่งร้อย เฟรมสบายๆเกมต่อมานะครับเป็นเกม Far Cry ห้า นะครับก็เป็นเกมยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายคนชอบเล่นกันนะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่ใช้สเปคค่อนข้างโหดอยู่พอสมควรในเกมนี้นะฮะเซตนี้เราจัดเอาไว้นะครับก็ตามจริงก็ตั้งค่า High อยู่แต่ว่าอยากสร้างไงลอง Ultra ไปเลยดีกว่านะครับแล้วก็ วี แรม ก็ดูไม่ค่อยจะขยับเท่าไหร่นะแสดงว่าน่าจะพอไหวอยู่แล้วก็มี เอ เอ ที่เป็น เอส เอ็ม เอ เอ ด้วยนะโอเคคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเข้าไปเล่นเกมกันดีกว่านะครับว่า frame rate จะได้เท่าไหร่นะโอเคการปรับค่า Ultra นะครับในสเปคนี้นะครับอย่าลืมว่าใช้ Ryzen เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ แรม สิบหก กิก รวมถึง SSD นะครับโดยมี ซี พี ยู ที่เป็นตัวท็อปเลยนะครับผมแล้วก็กราฟิกการ์ด RTX สองศูนย์หกศูนย์ ที่แรงๆเลยนะครับผมทีนี้เรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่า frame rate เท่าไหร่นะครับตั้งค่า Ultra ได้ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ frame per sec นะครับตอนนี้ถือว่าสบายๆนะเดี๋ยวเราลองไป ขยับขับรถกันดีกว่านะครับว่า เวลามันเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยภาพมันจะออกมาเป็นยังไง frame rate เท่าไหร่นะครับผม
ยิงถังแก๊สนะพี่นั่นน่ะรถ
เราชนเลยดีไหม
โอ้ได้นะ
<laughs> ตุ้มนะฮะแล้วก็ลงจากรถมานะครับเสร็จแล้วก็ถล่มถังแก๊สเข้าไปนะครับผม โอ้โห frame rate อยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบกว่า frame per sec นะครับเรียกว่าแทบจะไม่ได้มีผลกระทบเลยนะครับผมภาพก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมเลย เราก็เอารถไปต่อนะกันนะฮะ frame rate ขณะขับรถนะก็ยังอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ frame per sec เลยทีเดียวนะครับกับเอฟเฟกต์แบบเมื่อสักครู่นะฮะสวยๆ ตึมชนเข้าไปนะครับผม frame rate ก็แทบจะไม่ตกเลยนะฮะเราก็ไปกันต่อได้โอ้โหรถไม่พังเฉย อ่า โอเคเดี๋ยว อ่าชนเข้าไปนะครับผมเสร็จแล้วเราลองใช้อาวุธหนักดูบ้างนะครับผม ล็อกเป้ายิงเลยจ้า โอ้โห frame rate ไม่มีเปลี่ยนนะครับต่ำสุดคือเจ็ดสิบอะเจ็ดสิบกว่าๆราวๆนี้นะครับผมอันนี้ใกล้เกินไหม อ่ายิงไปมั่วเลยนะฮะใครเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ อ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Far Cry ห้า นะกับภาพที่ได้สวยๆแบบนี้นะครับบน อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นั่นเอง frame rate อยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบ frame per sec สวยๆนะครับผม มาถึงเกมหนึ่งนะครับนั่นคือเกม จี ที เอ ไฟว์ นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่อยากเล่นเกมแนวๆนี้นะแล้วอยากรู้ว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ มันไหวหรือเปล่านะคราวนี้แอดมินก็มาเลยนะครับจัดหนักๆไปกับ Very High นะครับผมจัดเต็มทุกตัวเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาที่ทดสอบแล้วเนี่ยมันจะแรงไหมนะอ่ะจัดครบแล้วนะครับก็ run benchmark ไปเลยละกันฉากแรกนะครับอันนี้ ไปที่ราวๆแปดสิบกว่า frame per sec นะถือว่าสวยนะสำหรับ Very High เนี่ยทำได้ดีเลย ฉากต่อมา อันนี้ก็จะดุๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังได้นะถือว่าวิ่งเป็นร้อยเลยนะครับต่ำสุดก็แค่แปดสิบกว่า frame per sec นะก็ลื่นเลย เกมที่สี่นะครับก็ยังอยู่ที่ร้อยกว่าๆอยู่ดีนะครับ ภาพนี่ไม่หนีไปกว่าแปดสิบกว่า frame per sec ฉากนี้อลังการหน่อยนะครับก็ ยังได้อยู่ที่ราวๆแปดสิบอ่าจะลงไปอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ frame per sec มีให้เห็นนะแต่ภาพสวยจริงๆสำหรับ Very High ต่อเนื่องกันไปกับช็อตบนเครื่องบินเลยนะมา ว้าบ อ่า สวยๆนะครับ กับการ render แบบเกลี้ยงๆเนียนๆนะ โอเค frame rate อยู่ที่ หนึ่งร้อย frame per sec นะครับ อ่า ดูโยกไปโยกมาหน่อยนะครับ ดูการ render ของฉากนั้นเหลือๆไปอยู่แล้วนะครับ ซี พี ยู เองนะฮะ ตอนนี้ที่ใช้เป็น Ryzen เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะแบบเนียนๆหน่อยนะครับ core thread เยอะจริงๆ ขยับตัวเลขสูงสุดไปตอนนี้นะครับ อยู่ที่ราวๆเกือบๆหนึ่งร้อยยี่สิบ frame per sec ตอนนี้ถือว่าหนักหน่วงอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราลองไปดูเวลาที่ช็อตที่อยู่ในเมืองตรงนี้นะครับ จากการที่วิ่งนะครับ รถวิ่งไปบนถนน แล้วก็มี object อื่นๆเข้ามานะ โอเค มา ภาพยังสวยนะครับผม คือยังนึกภาพไม่ออกนะครับ ว่าถ้าเล่นเกมในโหมดของที่เป็น Real Time Ray Tracing แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีแค่ Battlefield นะครับ แล้วก็ทดสอบ ทรี ดี Mark ที่เป็น Port Royale นะครับ ก็ขออนุญาตมาทดสอบแยกให้ดูกันครั้งหน้าละกันนะ ครั้งนี้ให้ดูเป็นแบบเพียวๆไปก่อนสำหรับคอเกมเมอร์ที่อยากจะจัดเซตราคา สี่หมื่น บาทนะ โอเค ภาพรวมต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ราว เจ็ดสิบ frame per sec นะครับ อาจชนน้ำรถน้ำมันไปตุ้มระเบิดนะฮะ โอเค ภาพที่ได้นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ห้าสิบหก frame per sec โดยประมาณนะครับผม แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อย frame per sec นั่นเองนะครับสำหรับ จี ที เอ ไฟว์ ถือว่าเล่นเกมได้นะครับ สบายๆเลยในการตั้งค่า Very High นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับผลทดสอบกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ กับสเปครุ่นนี้นะครับ สเปคอาจจะดูเวอร์วังอลังการไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณจัดสเปคนะเป็น Ryzen ห้า หรือว่า Core ไอ ห้า มันก็จะ drop ลงมาอีกนะฮะ แต่ประสิทธิภาพยังคงเดิมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ซี พี ยู นะฮะยังทำงานได้เต็มที่และการ์ดจอก็ทำงานได้เต็มที่เช่นเดียวกันนะฮะ frame rate ก็ออกมาสวยๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้มินก้อนแล้วก็ Channel NBS ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะมีอะไรมาให้ดูกันนั้นติดตามชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ